สบายดี มื้อนี้มาพบกับน้องบีเนาะ เฮามาตลาดเนาะ สามสาว บ่มีของกินเนาะทุกคน เฮาก็เลยออกมาซื้อแนวกินเนาะ สิย้านและสิบ่ออกไปไสบ่ได้เนาะ เฮาต้องได้ไปเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งบรรยากาศของตลาดเนาะ เพิ่นก็บ่ได้มาขายหลายเนาะ
เมื่อเราจะเอาในปั่นเฮือนมึงเนาะ ปั่นให้แจ่วซีฟู้ด
เออ ก็ได้ เอ้า บ่ได้เอากระแจมานำ
เอาแล้วก็นั่งห้อง
เอารถจักรไปเอาก็ได้
นั่งซีนะ ซีซอยเนี่ย ซีหมูนะ ขาหมูบ่
นี่เนาะ บรรยากาศของตลาด เพิ่นก็มาขายเครื่อง บ่ปกติปานใดเนาะ บางคนก็ย้านก็หยังก็บ่ได้มาเนาะทุกคน ไปเบิ่งกันเนาะว่าเฮาสิไปซื้อหยังมื้อนี้ สิมีเมนูหยังเฮ็ดให้พากันเฮ็ดกินเนาะ เนี่ยมีแต่อยู่นี่นะ เกิบหั้นนะเนาะ อยากใหญ่กว่าตีนแน่ นี่เกิบ โลเท่าไหร่หมากม่วงนี่ ฮะ นี่แต่หมากม่วงอันนี้เนาะ
ฮะ หมากม่วงแถวสะบอย หมากม่วงบ่ส้มลูก โลหนึ่งเหรอ
ได้แล้วจ้ะ เอาก็ซื้อหมากม่วงเนาะ อยากหลายมื้อแล้ว บ่ได้มาตลาดเนาะ บ่ได้กิน
อยู่ในเฮือนบอกเขาจะบอกเขาหากินยากนะ บักง่ายนี่มันมีโต มีหลายขนาด มันยังก็มีแบบนี้
ซื้อหยังต่อ
มื้อนี้ได้เนี่ย
ยังสนทนากันเนาะ ว่าสิซื้อหยัง
กุ้งก็มีแต่ใหม่ๆ เนาะ
เลย เอาบ่วะ
<laughs> สิดอกใส่ของ
เนาะมันบ่แม่นแนวมัน
หัก
มาซื้อกุ้งก็บ่มีเนาะทุกคน
หักเราอันเอาลงค่ะมันเห็นกัน
เพิ่นบ่นำดอกอาหารทะเลเขา เพราะน้องนิดกับน้องนางเพิ่นสิมา เพิ่นสิกุ้งแช่น้ำปลาขาย แต่เพิ่นอยากลองก่อนหั้นนะ มามันผัดบ่มีซ้ำ
พอบ่สองอันเนี่ย พอแล้ว
นี่น้ำหวานเนาะทุกคน มีวุ้นมีพันเมียง บ้านเราก็เอิ้นข้าวหยอ บ่มีน้ำหวานอันนั้นเนาะ น้ำหวานกล้วย
กล้วยอันนี้ เออบ่แม่นบ่ลอย
ฉันอยากกินกล้วย
ก็เห็น
ไปทางไหนดี จะซื้ออะไร เพราะว่าที่สิได้มะม่วงกับน้ำหวานในมือ <laughs> เออน้ำหวานนะไข่หยอ
ในงาเอาในใหญ่ เยอะดิ
บรรยากาศปกติก็เต็มเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้บ่ได้เต็มนะไผก็บ่กล้ามาบ่ได้มาเนาะ
มาเห็นเขาใส่เป็นเหมือนเขาขาย
เขาสิว่าน้องบีเป็นโควิดแหละ ไอเลยกินกะแลมเมื่อวานนี่กับกินกาแฟนมแล้ว ไอ
พูดแบบดองแบบ
ไอแท้ไอว่าหั้นนะ
มีอยู่แล้วอย่างใจมีอยู่แล้ว
ไอจนบ่ได้นอนเบิดคืน
แต่ว่าหยอดี
สาเหตุที่กิน
จะได้มาแล้วค่ะ
กะแลม
ถ้าหยอดไปหยอดิบหยอดไปตองนี่เลย บริษัทไปตอง
กับ อัน
บ่มีตัวซุกเลยเนาะ
กินกาแฟเนาะ กินอันแนวเย็นๆมากินเป๊ปซี่ใส่อีก อากาศร้อนเนาะบัดก็กินลงไปกินลงไปเดี๋ยวนี้ไอบ่สำบายซ้ำปากก็จนสิบ่ออกแล้วทุกคนเอ้ย กินน้ำร้อนลงใส่แล้วจึงเว้าได้ส่ำนี้ค่ะ คันบ่กินน้ำร้อนใส่บ่ได้เว้าได้ส่ำนี้ซ้ำ เอาหยังเฮ็ดหยังกิน
ได้คนของเป็น
สิซื้อผักเนาะ
คือว่าเป็น ยังว่าผักเกษตร
เออผักเกษตรมีจ้ะบ่นี่
มีหั้นแหละ
มีบ่
บ่อนขายเครื่องแกงหน่อไม้
เอาอันนี้บ่
เอายังได้ต่างขาย
เอา
เก็บผัก
2,000
ทำมันไปเห็นน้ำมัน
เออแจ่ว
กับยังแน่
มาเท่าใด
ตอนนี้กำลังซื้อผักเนาะ
3,000 กันซ้าย สาย2 อัน 3คือกันเอา
เรามาเราก็ใส่แมสเนาะทุกคนแล้วก็อันใส่เจลล้างมือเนาะก่อนเราสิอันนั้น เราก็ระวังคือกันเนาะทุกคนเนาะ
แจ่ว
เป็นหยังมาแล้วก็ไปโรงหมอบ่ได้เด้อทุกคนย้านเลย
ใช้เท้าปนกันเดี๋ยวว่าจะได้มาพืชแดงนำหั่นนะ
แต่ว่าเราอันนั้นหั้นน่ะ
แม่น
เราก็ย้านแหน่ แบบว่า โควิดมา เฮ็ดอิหยังขายดอกไม้ พากันซื้อเครื่องอยู่ตอนนี้ เว้าบ่ดังก็ขอโทษนำเด้อทุกคนเพราะว่าน้องบี เว้าแรงบ่ได
นี่ผักเกษตรแม่นบ่
้ นี่เด้
ฮะใส่เกษตร
แม่นบ่
มันละพัน มัดเท่าไหร่เด็กมันละพัน สามมาสองบ่นี่
เอ้ยบ่แม่นเฮ้ย ผักบัวอันผักบ้งอันนั้น
เออผักม่งอะไรนะ มันอย่างเอาใส่ก็ทำผง
เอาไปเฮ็ดหยังของกูเอามาเอาได้ไหมเหรอ
ค่ะบ่
เอาไปเฮ็ดหยังผักขา
เอายังซะเลย1,100บ่ได้บ่เนี่ย เนาะยังตัวนี้1,100ซะรุดให้เฮาซะ เขาจะได้หลายเดียว
ช่วงโควิดมีแต่ต่อ
เอาใส่ยังผักบุ้ง เอายังใส่แทนผักบุ้งค่ะ
ไม่ตู้นี่
เอาไปเห็น
เอาไว้ต่อไว้ก่อนมาเอง แกงเหรอ
เอายังใส่กัน
พูดถึงไทยก็ได้มันยังอยู่ได้ดน
อันนั้นได้เคยเอียงก่อนไปเอายังเทียมบ่
ความพยศได้ทุกคน บ่มีไผพยศของพวกเรา
เท่าใด
เพิ่นขายมัดละพัน ผักเกษตร อันมัดแล้วมีแต่สองมัดเนาะต่อเพิ่นสามมัดสอง
ตัวนี้
ต่อสามมัดสองบ่ได้เอาทำไมตืบอันต่อสามมัดสองหั้นได้แต่ว่า
มีอยู่เงิน2,000
มีบ่เอาในถุงนี่ นี่ในถุงนี่นี่บ่
เอา
อัน ต่อหั้นต่อได้แต่ว่า
เขาผูกว่าสวนเฮามันหลายอย่าง
ผักเกษตรมีสองมัดเดี๋ยวนี้ต้องหาแนวมาใส่ บ่รู้ว่าสิเอาหยังมันได้สามมัดสองเดี๋ยวนี้ความพยศ น้องวีอยากว่าเกกกามันแหละ ก็เลยเอายัง ฮะ น้ำตาลอยู่เฮือนก็มีไปเอาอยู่เฮือนก็ได้ นี่สิไปเอาแนวปั่นอยู่ ก็เว้าเกกกากะมัน แบบเสลอหั่นนะ แบบ <laughs> บ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ไอเบิดคืนไออะลีอะลอน
นี่กินเบียร์ปานี้มา วันนี้กินเบียร์ปามีคนกิน
อยากกินลูกชิ้นอยากกิน อยากปิ้งกินเนี่ย
หมักหุงก็มีตำ
ใช่เลย มันคือบ่มีตัวสีเหลือง นี่บ่มี คือสีน้อยใช่ปะ
อืม
เอาเงินในถุงเสือกูจับอ่ะ ทองนิดรักเงินน้องบี เดี๋ยวได้สั่ง
ของเท่าไหร่
จ่ายไปโดด ใส่ส่งให้ฉันดู
เอาเอ็นไก่เอา
มันบ่มีเอ็นไก่
เดียว มาเอาบนนี่ เอ็นเนี่ยตัวนี้เอ็น
น้ำตก
ตองหัวใหญ่หัวใหญ่ได้หนิเลย
ทง
น้ำมันยังไง
นิด
คือมีใส่กรอบมา
ใส่กรอกยัง ใส่กรอกนะคะ ไปนั่งปิ่งกิน อันนั้น ตรงนี้ มาซื้อนี่นะกูอยาก <laughs> หาเบิ่งน้ำมัน สิไอนี่นะ น้ำมันกล้วยมีบ่
น้ำหวานยัง
กล้วยทงเท่าไหร่ก่อน
เอาจะคนกินเลย
ทงเท่าไหร่
2,000 3 ถุง
3 ทง 5
อะอย่างไร
น้ำหวาน
สาลี่บ่
อ๋อ
กล้วยอีกเนาะของไอ้เผือกบ่อันนี้เผือกบ่
ข้าวโพดมามีบ่
มันม่วง
ข้าวโพดมามีบ่
อันนี้เอาแล้ว
ข้าวโพดอะไรกันเนี่ย
เอากล้วยอีกเนาะ
เอากล้วยอีกก็ได้
เอากล้วยอีกถุงหนึ่ง
ต่อเป็นต่อนะทุกคนซื้อน้ำหวานเพิ่มความไอลงไปแล้วก็บ่ได้นอนมาแรกก็จมเพ้อจมเหออีกแล้วบาดนี้
กูหายแล้ว
อยากกินบางนาด
ราคาแต่มันมีแต่หน่วยใหญ่ ไปเบิ่งทางหน้าก่อนว่าจังออก
ปะ พากันเลาะเนาะอย่าย่านกันเด้อ นี่นะอยากกินน้ำม่วงก็ซอ
ซื้อแล้วมะม่วง
นี่มะม่วงนี่ มีเลย
เราห้องจะกิน
เพราะว่ามันทำสิกินนะไม่ได้นั่งก็นั่งหัวควันกัน
มะม่วงก็มีครบรส
มะม่วงก็ซอ กินเหรอ
อันนี้ก็เห็นสมมาได้
เห็นอีเลยเอาอีเลย
ไก่ป๊อบ มีไก่มีฮอทดอก
มึงนี่ กินจากคน3คนทุกคน
มันมีไก่
แม่นอันนี้ปูอัดนี่ก็ซื้อ
อันนี้เด้ซะ
อันนี้แซนด์วิชทอดใส่ปูอัดกับฮอทดอกกินบ่
กินแบบว่า กิน
เนาะเราคิดว่าเป็นอันยืดๆนะชีสยืดบ่แม่นเนาะ
อ๋อชีสเป็นแพงให้บ่ได้ขายอันละพันชีสเฮ็ดบ่ได้
เอออันละพันเหรอ
เออขายไม้ละพันเด้
เฮากินเฮาหลายแล้วได้นี่ เมื่อย บ่มีหยังเลยตลาด เงียบอิหยังก็ขาดเนาะ
เปิ้ลโทรมา10,000บอก
กินแคนตาลูปดีกว่ากินแอปเปิ้ล
เรียน
ไป มีแต่แนวอยากกินเลย
จะไก่จะ
บางนัดก็อยาก
ไก่จะ
พอดีไปแล้วถามแล้วเลยแบบอันนี้ก็
สวยเขาขาย คือเราหุ่นนะเขาขายส่วน
บางนัดก็มีแต่หมากใหญ่ๆ
ได้บาทนี่แหละ ได้โอ้ โซ่ได้ก็15,000 10ก็บ่ได้บอก
บ่ได้เนาะโลก
ใช้ต่อ
มีเลือกไหมจ๊ะ
นี่
มีแจ่วนำบ่หรือ
เออนี่แหละเออ
เฮ็ดมาหอน บ่มีแจ่วบ่
อันนี้ ออกมาทำไอกินน้ำหวานสิกินได้จักคำอันนี้ กินได้บ่หลายดอก กินพอเช้าอยากซื่อ ตอนนี้เราก็สิพากันออกเมื่อแล้วเนาะทุกคน ก็ แบบ เว้าแบบว่าเว้าบ่ดังเด้อทุกคนนะขอโทษนำเด้อเพราะว่า น้องวีอะ เว้าบ่ออกเสียงแล้วตอนนี้ค่ะ เป็นหวัดเป็นไอ สิไปกอดก็ไปบ่ได้เพราะว่าย้านเนาะ ก็กินยาเอากินน้ำร้อนเอามันก็กำลังไข้ขึ้นเนาะทุกคน น้องสาวอยู่ดงอยู่ทางหลังครับ
เดี๋ยวแก้มไงนอนรถสอยนะ
อ่ะ เฮ้ย
เออ ลดกะจำคำกะขายแบบ
ได้เนี่ย ย่างคือได้ย่างเฮ้ย รถกระจำคำกับคายบ่ พากันหิวเครื่องทุกคน มาจากตลาดเนาะรถก็เอาไปจำคำกับขายเอา สิขายยังมันยันอยู่ไปตะดินเฮือนอยู่
<laughs> เขาบ่หับจำช่วงนี้โควิด
ยันบ่มีเสียดอกเนาะ
เออเออ
ตายแล้ว เฮ็ดจะได้ซะเนาะทุกคนพากันย่างพู้ย่างเขาเงินสนิทย่างมาแต่ปากทางพู้นใด <laughs> อันนี้
ตนตัวเอง
ขายไปแล้วอิหยังกะ พากันย่างแล้วบัด
สถานีต่อไปขายมึงแล้วแบบนี้
บ่มีไผซื้อ นี่เอ้ยไผสิมาซื้อ มีอยู่บ่คนสิมาซื้อเฮาฮะ
ก่อน
หายเสียหายสบายดี
แม่กูหายละลาแท้มัน
แม่น้องนิดให้เอาน้องนิดไปเลี้ยงทุกคนจะเอาบ่มาเอาเด้อให้ซื่อๆนี่ค่าดองบ่เนี่ย
เดี๋ยว
ค่าดอง
มึงหลบกี่ตั้มคอมึงเหรอ
ค่าดองบ่เอาทุกคน
ไป
เฮ้ย ถามว่าไผ บ่ถามว่าปะแล้วบ่ผัว บ่ว่า
เอาสิ
ยังคันปะ
จะไม่มีจักผัวซ้ำ
อยู่ซื่อก็มีแต่คนมาถามว่า ปะแล้วบ่ผัว บ่ว่า
<laughs>
หน่ายเด้ทุกคน
บักม่วง
นี่แย่งแต่บักม่วงเนาะ หนทางคือเก่าเนาะ ทางเขา ปะเลยเด้อผัว กำลังหาใหม่
จะบังเกิดข่อยด้วยนะ ใหญ่กว่าตีน ที่ทำแบบจิ๊บตีนอยู่
พอกดเกิบให้เนาะ ใหญ่เกิบซะนะ
เกิบเราเกิบ
ก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามให้น้องบีแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ตอนนี้หานักแฮงเนาะทุกคน อิหยังก็ขายไปแล้วเนาะ สิขายน้องนิดได้บัดนี้
ฟรีโลด
หากไผสิกล้าเอาไปเลี้ยง
คันเลี้ยงเขา
บ่ได้
เลี้ยงเขา นิด เลี้ยงน้ำพร้อม
บ่ เขาบ่กล้าเอาไปเลี้ยง เพราะว่าเจะกินจุ สิว่ากินหลายก็บ่ได้ กินจุซะ ว่าแบบว่าให้ดูดี เบิ่งแน่ อวบอึนอยู่